ที่เขาเปิดนะแล้วพอเปิดไปเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเดินเป็นการออกแบบที่แสดงเห็นว่าสสก็อยู่ใต้อำนาจเราคืออยู่ใต้ตีนเราเห็น คือภาษาในการออกแบบเนี่ยมันแสดงว่าประชาชน เป็นใหญ่เหนือสส เห็นไหมเดินเข้าไปเหยียบหัวสสก็ดูไปแล้วก็เดินเข้าตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิด อ้าวแม้แต่ พื้นที่ ย้ายอย่างนั้นเนี่ยแม้แต่แบงค์ล่าสุดก็ถูกกลายเป็นสนามการเมืองของพื้นที่บอกว่าจะให้เป็นธนบัตรล้มเจ้าอยู่นั่นแหละ เนี่ยถ้าเกิดคุณตามในโซเชียลเน็ตเวิร์กของติดไม่มีตาราชวงศ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ คือทั้งที่ตัวลายออกแบบเนี่ย ก็ สุดๆจะอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วนะยังไม่เป็นที่พอใจอีก คือยังจะก้าวข้ามไปอีกบอกว่าขนาดนี้เนี่ย คือผมไม่ได้ยกมาให้ดูเขียนไว้เลยธนบัตรล้มเจ้านะนี่แบบนี้จะล้มเจ้ายังไงมีแต่เจ้าอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งทุกองค์ประกอบ นะฮะ เนี่ยตัวอย่างนี้เป็นสุดท้ายแล้วเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าทุกพื้นที่ในเกี่ยวกับการออกแบบไม่ว่าจะสถาปัตยกรรมต่อสู้กันทางการเมืองตลอดเวลา นะฮะ
เรื่องสถาปัตยกรรม การทำลายสถาปัตยกรรมจะได้ความรู้และมองมุมมองของว่าพื้นที่ทางวัฒนธรรมเนี่ยมีความสำคัญแล้วมันแทรกมันมีการเมืองเข้าไปแทรกอยู่อย่างไรแล้วก็ฝ่ายอนุรักษ์นี้ตรงนี้ในการเป็นเครื่องมือในการทำลายความชอบธรรมของไม่เล็กแล้วก็อาจคนหลายคนอาจจะมองว่าเล็กแต่ก็คือข้อมูลที่ยิ่งใหญ่ที่จะขอให้อาจารย์นำทัวร์สถาปัตยกรรมกรุงเทพนะคะ เชิญอาจารย์พาทัวร์ว่า สถาปัตยกรรมไพร่กับอำมาตย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอาจารย์จะให้ความรู้ได้ดีก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะ ได้นำความรู้ไปพูดคุยกันต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะต้องมีสอนหนังสือที่ศิลปากรอีกนะคะแล้วก็มี น้องนักข่าวจะขอสัมภาษณ์อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์พอจะมีเวลานะคะค่ะแล้วก็ เรื่องต่อไปที่จะคุยกันก็คือเรื่องเล่า เบื้องหลังน้ำมันไทยนะคะก็เดี๋ยวจะมีพี่สมบูรณ์ซึ่งเป็นอดีตผู้นำนักศึกษาสมัย 14 ตุลา 6 ตุลานะคะก็น่าจะใกล้มาแล้วจะมาร่วมแล้วก็มีลุงชินโมสง่านะคะจะมาคุยเรื่องน้ำมันให้พวกเราฟังแล้วก็จะมีหลายท่านในนี้รู้พี่วันชัยพี่ใครเนี่ยรู้เรื่องน้ำมันดีแล้วเราจะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่บอกเรามีน้ำมันเยอะหรือไอ้น้ำมันที่มันหายไปเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันบ้างหลายคนก็สนใจเรื่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้า เราอาจจะเรียนเชิญอาจารย์ ชาตรีนะคะมาให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอขอบคุณอาจารย์ชาตรีไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะจะ อยากลืมไปค่ะใครจะซักถามได้ก็ลืมไปค่ะ
อยากเรียนถามว่า มีการเฉลิมฉลองอนุสาวรีย์ปราบกบฏเนี่ย จริงๆเนี่ยจะดูใน Google ได้หรือไม่ เราจะได้รื้อฟื้นเฉลิมฉลองการปราบกบฏขึ้นมา
เท่าที่ผมดูเนี่ยใน Google ตอนนี้จะมีน้อยนะแค่ว่าแค่จะบอกว่าในช่วง 15 ปีของคณะราษฎร มีเป็นวันหยุดราชการแล้วก็มีการไปวางพวงมาลากันอะไร แค่นั้นแต่ว่า เอกสารภาพถ่ายจริงๆที่เขาทำเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะมีคงถ้าอยากเรื่องนี้เนี่ยคงต้องเข้านู่นเลยฮะหอสมุดแห่งชาติหอจดหมายเหตุคือ เหตุการณ์ปราบกบฏเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากคือคนปิดเยอะมาก
ครับ
ฮะ
คือถ้าเราทราบวันที่มีการเฉลิมฉลองนะเราจะได้ถึงวันนั้นเนี่ย
อ๋ อเรื่อง
ขึ้นมาใหม่เราจะรื้อฟื้นวันนั้นขึ้นมาเป็นวันที่นั้นปราบ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องวันเนี่ยไม่มีปัญหาหาผมจำไม่ได้หนังสือคนเขียนมาเยอะแยะแล้วฮะ แต่ว่าหาง่ายมากคิดว่าถ้าจะเอาแค่นะฮะไม่ได้ต้องเอาภาพเอาอะไรมากมายเนี่ยโอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยใน Google มีผมคิดว่ามี
อนุสาวรีย์ปราบกบฏเนี่ยมันจะถูกลืมไปจากประชาชนคนไทย แต่นี้ถ้าท่านมีความรู้อย่างนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราทำไปพอให้ได้เป็น เยาวชนรุ่นหลัง จะได้รู้ต่อเนื่องกันไปทัวร์มาอะไรมาก็เป็นวัตถุประสงค์ก็แจกพวกทัวร์แต่เราก็แจกพวกเรากันบ้างหรือว่ามันจะทำได้ไหมและจะใช้งบอย่างไรน่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะถูกลืมไป
ก็อันนี้ก็ไม่เคยไม่ได้คิดเหมือนกันนะแต่ว่าไปเวทีไหนผมก็จะพูดอย่างนี้ แต่ก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ
เหมือนที่ผ่านมาเราจะจัดสัปดาห์วันชาติไทย ตอนนี้เราก็อาจจะสัปดาห์วันปราบกบฏ เพื่อให้มี action เช่นมีการเสวนาให้เรียนรู้มีจากการเสวนาให้เรียนรู้แล้วเราก็จะมีการรำลึกถึง จัดงานและในขณะรำลึกถึงแล้วเราก็ยังมี ซีดีเล่าก็ได้หรือมีแผ่นพับเล่าก็ได้นี่เพื่อให้มัน เป็นมิติในการให้รู้จักมาก
ทำเป็นแบบ
แต่ว่าต้องการให้มันเป็นข่าวที่จะได้ง่าย ถ้าเป็นข่าว
เห็นมี ด้านหลังอยากจะถามด้วย
มีใครอยากจะถามไหมคะ
เรือชม
มีลุงป้าอยากจะถามไหมคะ ส่วนแผ่นพับที่คุณลุงเอกเสนอเนี่ยเดี๋ยวไว้ กลุ่ม Colorless นะคะจะลองทำออกมาแจกจ่ายดูก่อนนะคะ ก็จะรับต่อจากที่เสนอมาแล้วเดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะ มีส่งแผ่นพับไปให้อาจารย์ดูเล่นๆบ่อยๆค่ะนะคะแล้วเดี๋ยว จะลองดูแล้วเดี๋ยวจะทำมาแล้วก็เดี๋ยวจะปรึกษากันกับอาจารย์ ชาตรีนะคะ ให้ลองดูว่า เป็นไปได้อย่างที่พี่บอกว่าจัด สัปดาห์ปราบกบฏขึ้นมาสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะท่านะคะไม่แน่ว่าเราอาจจะโดนปราบก่อน นะคะ
เราไปขอ
<laughs> ค่ะเดี๋ยว จะลองดูนะคะเดี๋ยวจะลองดูก็เดี๋ยวจะลองคุยกันดูว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจจัดสัปดาห์ปราบกบฏนะคะก็อาจจะปราบได้ค่ะถ้าไม่โดนปราบก่อน นะคะก็ มีใครจะถามคำถามอาจารย์ไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว คุณลุงชินมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่สมบูรณ์นะคะที่จะมาพูดเรื่องน้ำมัน ให้พวกเราฟังนะคะว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยน่าจะใกล้มาแล้วเพราะว่า3 โมงเพราะอยู่ตรงสถาบันของท่านจตุรนต์นี้เองค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้พูดคุยก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้มาคราวหน้าอาจารย์มานำทัวร์นะคะจองตัวไว้เลยค่ะนำทัวร์ค่ะได้ขอบคุณค่ะ ทานกาแฟกัน ทานกาแฟข้างนอกกันก่อนไหมคะ พักเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะได้มาข้างใน